โยสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ใน map Strong Base Battlegrounds แล้วผม โอ๊ย เปิดมามาเล่นกูเลยเหรอวะไอ้เหี้ย โอเคเอาใหม่ วันนี้เราก็จะมาล่าคนเหมือนเดิมอะแบบจริงๆกูไม่มี map อะไรเล่นหรอกไอ้เหี้ย ก็ไม่เท่านี้อะ Blox Fruits ก็ขี้เกียจเล่นด้วยอะ ก็ใครแบบมี map อื่นเล่นก็ คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นดู จะทำคลิปด้วยโอ้มันมาแล้ววะ โอ้ยโอเคไม่เป็นไร ไปกิน ตาย ยังครับยัง เฮ้ย โอเคผมว่ามันตายแล้ว ซ้ำหน่อยแล้วกัน ซ้ำเอา เฮ้ยไอ้มาอีกแล้ว ซ้ำเอาเกตนะผม เดี๋ยว เอาไปกินมันเล่นตัวอะไรวะไซตามะเปล่านะหรือว่ากาโร่อะ โอเคกาโร่อะ เสียงก็แปลกๆนะผมเพราะมันมีพัดลมอยู่ใกล้ๆผมอะผมไม่ปิดพัดลม ผมร้อน เดี๋ยว มาดิมาดิ ยัง ใช่ไหม ไม่ทันว่ะเอาไหม ได้อยู่ สวย ยังวะ โอ้ชิบหายแล้วกู ตาย โอเคตายแล้ววันนี้เราจะมาเล่น2-2-1เลยอะแบบขี้ลุมไงเราขี้ลุมอะ โอเคได้อยู่มันมาละไอ้เหี้ยนี่มาละ ไม่แดกหรอก มึงไม่กด skill 4วะตีตรงไหนวะรออยู่นะ ไป มันเอาละ ไม่หวั่นครับไม่หวั่น ยังวะเอ้ยโอ้โหมันขาด skill ผม ยัง ไหวชิวอยู่ ตายซะ โอ้ไม่โดนป่ะ เหี้ยกูตาเขมันไม่โดนไหนเหี้ย โอเคตายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ตาย ยังหรอก ตายซะ ตายแล้ว บอกเลย easy ก็แบบนี้ก็ตาม step คนขี้ลุมฮะหมด2-1ไอ้เหี้ยก็ว่าแล้วก็พิมพ์ โอเค ชิป เชี่ยกดไม่ทันไอ้สัตว์ สาม อย่างเราอ้อมหลังเลย ตายซะ เกมกูว่ามันเคาน์เตอร์อะ พิมพ์เหี้ยมั้ยเนี่ย อันนี้แปลไม่รู้เรื่องอะผม ตายโอเค โอ้ยเย็ดเคสัตว์ เดี๋ยวกูว่าเอ้ย โอ้ยสันมึงจะขัดหับข้องเราเหรอ ไปแล้วเอาแล้วไง ภารกิจการไล่ล่า แต่ผมไม่ค่อยเข้าผมไม่ชอบค่อยเข้าใกล้ว่ะมันมี skill ulti อยู่คนเนี้ยเบคอนอะ ร้อยไอ้เหี้ย <laughs> หมดร้อยเกียนดีนักมึงอะ ชอบใช้แต่ ulti เจอดีไปดี ตายนะ โมฮ่าฮ่าฮ่า ได้นะกูจะได้เหี้ยอะไร ช่วยคนนี้ก่อน ช่วยเพื่อนผม โอเคได้อยู่ สัตว์ อะไรครับน้อง อย่างมึงอะกูไม่ต้องใช้ตีหรอกไอ้เหี้ย มาดิ มาละ แถม เอาไปกิน 1 2 3 เฮ้ยเอาดีเอาดี <laughs> น่ากลัวจัดน่ากลัวจัด กลัวละพี่กลัวละพี่กลัวละพี่ ก<laughs> ลัวละพี่ เปิดตีเลยกันในสันไม่ไหวแล้ว ไอ้ยี่ไม่ต้องเปิดตี ถึงจะเข็ด ไม่โดนปะ เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ยสัตว์มันขัด skill กูทุกรอบเลยหานี่ ไม่ชอบขัดนะมึงอะ โดนซะไอ้เหี้ย ไม่ตายวะ หวานเจี๊ยบเลย โอ้ยตายหาแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยว สแปม โอ้เคาน์เตอร์ เครื่องไปไหนวะ ออกเกมไปเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยมันโคตรบิด โอเค เดี๋ยวเขาจอยตามคนนี้มา ไปโดน โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มาไงอ่ะเกือบแล้วกู ตาย โมฮ่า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  เฮ้ยโกโจป่ะ เย็ดเค นั่นโอ้โหนี่มันพี่น้องฝาแฝดนะวะหน้ามันกันเปียบเลยดูดิ โอ้ไอสัตว์ ต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ย พี่น้องฝาแฝดน่ะโอ้โหพี่น้องฝาแฝดเหมือนกันเปียบ ดูเหมือนไม่เหมือนอ่ะโอ้โหต่างกันแค่เสื้อเฉยเฮ้ยแอดด้วยแอดกลับได้โอ้โหนี่แหละพี่น้องฝาแฝด เฮ้ยไอคนเลือดน้อย ไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยกูว่าวยังไงวะ ตากูเขียนอะไรอย่างเงี้ย ยัง สองสาม ตาย ไปให้สอดคนแรกมึงอะ คนที่สองไอ้100ไว้ ไป ตาย กูเก็บเองได้น้อง ไป ไม่สัตว์เลย มันเอาเวอร์ไง ตอบสติว่าผมออกเกมแม่งเลยเหี้ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับผมใครชอบ ก็กดไลค์ด้วย โอเค ก็ไปแล้วครับผมจุ๊บมัว